การหาเสียงการปราศัยเนี่ยมันเน้นโจมตีละมันมีการสาดโคลนสาดสีกันทุกรูปแบบมันจะกระทบกับการจับมือกัน หลังจากเลือกตั้งเสร็จแล้วหรือเปล่า
คือผมว่าตอนนี้รู้สึกว่ามีกลยุทธ์เดียวแล้วคือฟาดฝ่ายตรงข้ามให้เสียงตกเลยบางคนบอกโอ้โหรัฐบาลถ้าเกิดนี่คือรัฐบาลผสม
ครับ
ถ้าลงฟาดกันขนาดนี้แล้วจะผสมกันได้ไง
อาๆๆครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับ นะผมยังจำคำของนักการเมืองเก่าแก่ได้นึกถึงนักมวย
อืม
ชกกัน5 ยกนี่ฟาดกันเต็มที่เลยครบ5 ยกเขากอดกันทั้งนั้นแหละภูมิใจไทยเขามั่นใจแล้วว่าเขาได้เป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นถ้าภูมิใจไทยมาที่หนึ่งเนี่ยเลือกตั้งเสร็จจบเลย
ไอ้การหาเสียงแบบว่าเลือดรักชาติพุ่งแรงชาตินิยมพุ่งสูงเนี่ยมันทำให้ได้คะแนนจริงๆเหรอ
อันนี้เป็นจุดหลักที่ผมว่าฝ่ายอนุรักษ์คิดว่าคนกลัวประชาชนเนี่ยกลัวสงคราม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Ringside การเมืองครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเราก็จะเป็นเทปที่เราจะสัมภาษณ์ อาจารย์สุขุมเป็นครั้งสุดท้ายเลยก่อนที่เราจะมีการเลือกตั้งกันนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาให้อาจารย์นะครับ สรุปหน่อย ว่าเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย โค้งสุดท้ายชั่วโมงนี้เกมการเมืองมันออกมารูปแบบไหนอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับในหลายคำถามที่ประชาชนอยากรู้นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์บรรยากาศโค้งสุดท้ายแล้วเนี่ยของการเลือกตั้งรอบนี้วุ่นวายไหมหรือมันสงบเรียบร้อยหรือทุกอย่างมันนิ่งกันไปหมดแล้ว
การเลือกตั้งล่วงหน้า 87% เนี่ยนะ
อือฮึ
ก็น่าจะเป็นเพราะว่าคนที่มาลงนะตั้งใจ
อือฮึ
เพราะมันต้องเริ่มแต่ขึ้นทะเบียนเลยต่างๆตรงเนี้ยแต่ว่าผมว่าสิ่งที่คนเขาวิพากษ์วิจารณ์ก็คือการที่กรรมการการเลือกตั้งอะนะ
กกต.อ้าว
ไม่ใช่กกต.หมายความว่ากรรมการที่ประจำอยู่ตามหน่วย
อ๋อครับครับครับเจ้าหน้าที่หน่วย
ขาดการเตรียมที่แม่นยำ
เออ
ก็เลยทำให้ผิดถูกนะเช่นเรื่องกาซองเขตอะไรต่างๆตรงนี้นะ
ครับ มีความกุกกักนิดนึง
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะผมว่าจะวิพากษ์วิจารณ์ไงกันแล้วแต่เนี่ยทางกกต.น่าจะเอาบทเรียนตรงนี้นะเข้ามาที่จะทำให้การเลือกตั้งมาที่นี้
มันราบรื่น
มันดีกว่า ไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ขนาดนี้เพราะเรียกร้องให้รับผิดชอบก็เท่านั้นแหละคุณ
เออ
ประกาศว่ารับผิดชอบแต่ก็คือนั่นแหละก็คือรับผิดชอบไม่รู้ทำอะไร
ครับก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันเนาะจะจัดเลือกตั้งใหม่มันก็
ครับ ครับไม่ได้มันไม่เปลืองครับ
มันทำไม่ได้ อาจารย์เห็นความคึกคักของวันเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วเนี่ยมันจะสะท้อนภาพว่าการเลือกตั้งใหญ่รอบนี้มันจะคึกคักแบบนั้นเลยไหมคนจะออกมาใช้สิทธิ์แบบ
แน่นอนนะผมเชื่ออย่างนั้นนะ
8-90% เลยไหม
ซึ่งอันนี้ผมเพราะว่าบรรยากาศคือผมอยู่ตั้งแต่การเลือกตั้งคนเลือก 20% ก็มี
อืม
แต่ว่าต้องยอมรับว่าสื่อมีส่วนมาก ที่ทำให้คนเกิดการตื่นตัว
ครับ ครับ
และรู้สึกว่าการเลือกตั้งเป็นหน้าที่
อือฮึ
ไม่พลาดไม่อะไรและต้องพยายามไปกันให้ได้ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าที่นี้คนแน่น
คนแน่น
หมายความว่าคะแนนที่เขาตั้งไว้ประมาณ 75% น่าจะได้
น่าจะถึงนะฮะ
ครับ
75% ก็ถือว่าสูงแล้วนะอาจารย์ก็คิดว่า
ครับ สูงมากฮะสูงมาก
แตะ75กันขึ้นไปเลย
ได้ครับ
นะครับอาจารย์แล้วคนมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเยอะแบบนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบกับพรรคไหนมากที่สุดพรรคไหนจะได้ประโยชน์จะได้เปรียบจากสภาพแบบนี้มากที่สุด
มันก็ทุกพรรคกันเลยครับ นะถ้าคนลงมากเราก็ค่อนข้างแน่ใจว่าคนทุกกลุ่มที่มาลงมันถึงจะได้คะแนนสูงบางพรรคหวังเสียงจากคนระดับล่าง
ครับ
บางพรรคหวังเสียงจากพวกปัญญาชนอะไรต่างๆ ผมว่าทุกกลุ่มพร้อมอ่ะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยไม่มีพรรคไหนได้เปรียบเสียเปรียบกันนะ
ก็ขอให้มากันเถอะ
ครับแต่คะแนนมันลง70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะมันแสดงว่าต้องมากันทุกกลุ่ม
อุ่นหนาฝาคั่ง
ครับครับ
นะฮะก็คือเราเห็นภาพ การเลือกตั้งล่วงหน้าที่มันคึกคัก
ไม่เหมือนกับบางทีถ้าลงน้อยๆบางทีเป็นเรื่องการขนคนระดับหนึ่งมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือใครที่จะไปเลือกตั้งรอบนี้ก็ต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันหน่อยนะฮะออกจากบ้านกันแต่เช้าเพราะผมได้ยินเสียงสะท้อนมาเหมือนกันนะบางพื้นที่รถติดเลยนะก็แห่กันออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับท่านผู้ชมการหาเสียงการปราศัยเนี่ยมันเน้นโจมตีละมันมีการสาดโคลนสาดสีกันทุกรูปแบบมันจะกระทบกับการจับมือกัน
ครับ
หลังจากเลือกตั้งเสร็จแล้วหรือเปล่า
คือผมว่าตอนนี้รู้สึกว่ามีกลยุทธ์เดียวแล้วคือฟาดฝ่ายตรงข้ามให้เสียงตก
ฟาดละ
โจมตีนะ
ทุกพรรคใส่ละ
อะไรที่เราพูดกันตรงนี้นะเรื่องผลงานมันเต็มละคือพูดมามากแล้ว
เต็มเหนียวละ
วันนี้ก็ด้อยค่าฝ่ายตรงข้าม
สร้างสรรค์กันจนเยอะละ
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นดำๆเทาๆหน่อย
ครับครับ
นะฮะสีขาวใช้กันไปเยอะแล้วมันเป็นแบบนี้ทุกครั้งไหมอาจารย์
เมื่อก่อนนี่มันจะหนักอันนี้มันแต่ต้นเลย
ครับ
วันนี้ผมรู้สึกว่าหลายพรรคบางทีสงบเสงี่ยม สงวนปากสงวนคำที่จะฟาดฝ่ายตรงข้ามเอาแต่ฝ่ายตัวแต่ว่าถึงช่วงนี้นี่รู้สึกจะล่อกันตลอดแต่ละพรรคก็
ครับ ขยี้หลังวันที่8ไม่มีประโยชน์ ผมจะให้อาจารย์วิเคราะห์เป็นรายพรรคเลยว่าตอนนี้มันมีจุดอ่อนจุดแข็งจุดด้อยจุดที่ต้องพัฒนาปรับปรุงอะไรกันยังไงโค้งสุดท้ายเนี่ยเพราะยังไงรายการมันก็ออกแล้วถ้าพวกเขาได้ฟังกันเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เอาวิชาความรู้ของอาจารย์ไปใช้ประโยชน์แน่นอนพรรคส้มอาจารย์เพียงพล้ำไหมกับการโดนโจมตีเรื่องม .112
ตอนนี้ก็นี่ไง
เรื่องทหาร
ที่ผ่านมานี่พูดตรง
เรื่อง
สิ่งที่นึกว่าเป็นจุดเด่นขายไม่ออกเลย เพิ่งมาสำเร็จเอาตอนเรื่องประกันสังคมเนี่ยกระเตื้องขึ้นมาหมายความว่าโอ้นี่เพราะว่าต้องไม่ลืมนะกลุ่มประกันสังคมกลุ่มใหญ่สุดนะแล้วก็เป็นกลุ่มซึ่งพูดกันตรงๆเขามีการสื่อสารในกลุ่มได้ที่คะแนนจะเป็นปึกเป็นแผ่นนะเพราะนั้นตีตื้นนะตีตื้น
ตีตื้นขึ้นมาแต่ว่าจะโกยกอบโกยคะแนนเลยไหมเรื่องประกันสังคมเนี่ย
ครับ
เพราะอีกฝ่ายนึงก็มองว่าเอาก็มันก็ไม่ได้อยู่ในนโยบายส่วนไหนของพรรคแล้วก็เอามาหาเสียงเหมือนไปตรวจสอบเขาอย่างนี้มันจะเป็นคะแนนไหมอาจารย์
มันเป็นคะแนนนะเป็นคะแนนนะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่า ด้านนี้แล้วชนะ สุดแต่ว่ามันทำให้ตีตื้นขึ้นมา
ครับ
จากการที่เคยเป็นพรรคที่มาใจตามโพลนี่ขึ้นอันดับหนึ่งมาตลอด สายโพลเลยนะ
ครับ
แล้วก็มาทรุดลงหน่อยช่วงหาเสียง เนี่ยที่เวลาจุดโป้งมาไม่เอาเทาแต่มีเทาในตัว
โดนโจมตีเรื่องความอ่อนไหวเรื่องสถาบันเรื่องอ่อนไหวโดนหมดเลย
โดนแก้ไม่ตก
แก้ไม่ตก
ไม่ใช่แก้ไม่ตก
แก้ไม่ได้ด้วย
แก้ไม่ได้เพราะอะไรเขาไม่ฟังอ่ะ
ฮะฮะ
มีทหารไว้ทำไมพอเขาจะอธิบายไม่ต้อง
ไม่ฟัง
เขาสรุปแล้ว
แล้วก็อดีตมันก็มีคลิปมีที่เขาเรียกกัน digital footprint แต่ก็ได้ประกันสังคมเนี่ยมาตีตื้น
ครับ มาตีตื้น
ได้คุณไอซ์มาตีตื้น
ครับ
อาจารย์วิเคราะห์หน่อยว่าทำไมคุณไอซ์ถึงได้กลายมาเป็นพลังสำคัญของพรรคส้มมากกว่าคุณพิธาอีกนะผมว่า
ไม่ทราบก็ตอนนี้คือเรียกว่าทำงานได้ผลเอาจริงสู้จริง นะอีกอย่างก็เป็นผู้หญิงแล้วก็ประวัติความเป็นมาตั้งแต่เป็นเยาวชนเนี่ยคนก็ยกย่องเป็นนักสู้คนหนึ่ง
มีความเป็นนักสู้
ไม่ถอยฮะ
ก็เลยได้คะแนนกลับขึ้นมา
ครับ ได้ตีขึ้นมา
ตีขึ้นมาตรงนี้
แต่ก็ดูแล้วคราวแรกเป็นรองลงไปพอสมควรตอนนี้ก็รู้สึกคนชักลุ้นว่ายังคงรักษาอันดับหนึ่งไว้ได้ไหม
คนก็ตั้งคำถาม
เพราะว่าระยะ
มีลุ้นกองเชียร์เขามีลุ้นแหละ
ไม่รู้นะแต่ว่าปกติดูแล้วนี่ภูมิใจไทยน่าจะนั่นขึ้นมา
น่าจะแบเบอร์แล้วตอนนี้ภูมิใจไทยจะแก้เกมยังไงดีอาจารย์กับยุทธศาสตร์เสียงที่มันฝ่ายขวาเสียงแตกเนี่ยจะแก้เกมกันยังไง
อะไรนะ ภูมิใจไทยเขามั่นใจแล้วว่าเขาได้เป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นถ้าภูมิใจไทยมาที่หนึ่งเนี่ยเลือกตั้งเสร็จจบเลย
อาจารย์ย้อนกลับไปนิดนึงไอการหาเสียงแบบว่าเลือดรักชาติพุ่งแรงชาตินิยมพุ่งสูงเนี่ยมันทำให้ได้คะแนนจริงๆเหรอ
ได้อันนี้เป็นจุดหลักที่ผมว่าฝ่ายอนุรักษ์คิดว่าคนกลัวประชาชนเนี่ยกลัวสงครามแล้วมองดูว่าถ้าแดงเป็นเนี่ยพูดง่ายว่าไปยกประโยชน์ให้
อีกประเทศ
อีกประเทศหนึ่งในเวลาเดียวกันพรรคส้มจะไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ ไม่ให้ความสำคัญกับกองทัพ และถ้ากองทัพไม่มีประสิทธิภาพหรือไม่มีกำลังพอจะเดือดร้อนในแง่ของการ
ครับ
ลุกลานจากประเทศข้าง
มันเป็นสิทธิ์ในการใช้ความรักชาติหาเสียงไหม
มันก็มีสมัยก่อนไงตอนสมัยก่อนที่คอมมิวนิสต์เข้ามายึดแม่น้ำโขงด้านนู้นหมด
ลาวนะ
ตอนนั้นคนไทยหลายคนเตรียมอพยพไปอยู่เมืองนอกกันนะ
มันก็เป็นยุทธศาสตร์การหาเสียงที่ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย
อย่าง
ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกประหลาด
ไม่แต่ว่าที่มันนั่นก็คือไปกล่าวหาว่าฝ่ายอื่นไม่รักชาติไง
มีการย้อนวาทกรรมอังเคิลมั่งอะไรมั่ง
ฝ่ายอื่นไม่รักชาติอย่างเนี้ย
ยืนไม่ตรงมั่ง อังเคิลมั่งมันก็เลยถูกโจมตี
ไม่
ถูกตั้งคำถาม
ในฐานะที่เป็นรัฐบาลผมว่าผลงานปัจจุบันน่าจะต้องเอามาโชว์กันเอาแค่ช่วง เป็นนายก3 เดือนเนี่ยทำอะไรบ้างให้มั่นใจได้ความขัดแย้งสงบได้ไงเราก็เคยเห็นแต่ก่อนนี้สมัยรัฐบาลที่แล้วมันเกิดปัญหา ว่าความขัดแย้งนี่ ไม่ขัดแย้งกับกองทัพเลย
ก็ไปกันได้
สงบได้
อันนี้คือพรรคภูมิใจไทยนะอาจารย์ก็วิเคราะห์ไปว่าตอนนี้ใช้เรื่องรักชาติรวมเสียงแล้วล่ะแล้วก็โจมตีอีกฝ่ายด้วยแล้วก็เสนอว่าถ้าเป็นไปได้ก็เอาผลงานมาพูดด้วยไม่ใช่หาแต่รักชาติชาตินิยมอย่างเดียวเลยเอาอย่างอื่นมาพูดบ้างมากันที่พรรคแดงบ้างเป็นยังไงอาจารย์ตอนนี้ตั้งแต่ปล่อยนโยบายล้านมา
ตั้งแต่เสนอยศนันเนี่ยก็ดีขึ้นมาตามลำดับ
ยศนันท์ ดีขึ้นมาเรื่อยๆ
แต่ว่านั่นแหละสมัยผมลงเลือกอธิการหนแรกที่แพ้นะพรุ่งนี้จะเลือกตั้ง ก็ติดป้ายทั่วรามรักศักดิ์เลือกสุขุม รักศักดิ์ดร.ศักดิ์
ครับครับ
ที่เด็กนักศึกษาขับไล่ออกไป
ให้เลือกอาจารย์
ให้เลือก
เสร็จเลยนะ
เสร็จเลย
วันเดียวรู้เรื่อง
วันเดียวรู้เรื่อง
แพ้เลย
แพ้เลย
นำอยู่แพ้เลย เฮ้ยแต่เพื่อไทยจะมีเหตุการณ์อย่างนั้นเหรออาจารย์เพื่อไทยไม่น่าจะมีจุดพลิกอะไรแล้วนะผมว่าโดนมาเยอะแล้วนะเพื่อไทยอ่ะ
แต่มันเตือนความจำกันได้นะคลิปเดิมนั่นแหละ
ต้องระวังนะเพื่อไทยแล้วถ้าเขาปล่อยมาทำไงจะแก้เกมยังไง
อะไรนะผมว่าเตรียมรับได้
ปล่อยมาก็ต้องเลยตามเลย
ไม่ใช่เรือตามเลยจะแก้ไงก็ว่าไป
ถ้าอาจารย์เป็นยุทธศาสตร์เพื่อไทยอาจารย์จะแก้ยังไง
ผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่ใช่เก่งไปทุกเรื่องตรงนี้
อยากรู้เหมือนกันนะ
ที่แน่ๆก็คือผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะการที่คุณทักษิณสงบเสงี่ยมเนี่ย
ครับ
เป็นผลดี
เป็นพลังแล้ว
เป็นผลดี
พลังเงียบ
ทำไงถึงจะแยกให้ออกระหว่างพรรคเพื่อไทยกับครอบครัวฮุนเซนว่าครอบครัวฮุนเซนมันเรื่องทักษิณ
ต้องแยกให้ออก
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ฮะฮะฮะ
ในเพื่อไทยไม่มีเครือข่ายอันนี้ก็จะกุดอีกไง
อีกฝ่ายหนึ่งก็จะโจมตีคุณยศนันท์ก็ตระกูลชินวัตรไหม
ลูกเขย ไทย
มันหนีไม่พ้นก็ถือเป็นรอยด่างทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยคงโดนแบบนี้ไปอีกนานนะผมว่าตลอดไปจนกว่าเขาจะเลิกรบอ่ะ แต่อาจารย์คิดว่าไม่รบแล้วเนาะ
ครับ
ฮุนเซนน่าจะเลิกรบเลิกอะไรกับเราแล้วล่ะปล่อยให้ต่างคนต่างอยู่กันไปเถอะ อันนี้พูดในฐานะคนไทยนะสงสารทหารเหมือนกันสงสารตัวเองด้วย
ครับ
กลัวเหมือนกันนะบางทีของเขามีอาวุธอะไรของเขายิงมา300โลเดี๋ยวมาตกบ้าน
ครับ ฟาดงวงฟาดงานนะ
โค้งสุดท้ายแล้วอาจารย์มันอาจจะรู้สึกเสียดายไงถ้าไม่ได้ใช้เครื่องมือตรงนี้เอ้ยเขาเปิดแผลนี่หว่าเรา
ครับครับ เราก็เปิดกลับบ้าง
ไม่ขยี้มันก็
ครับ
โอ้โหแผลเขาสดขนาดนี้นะ ต้องไปขยี้กันหน่อย
ครับ
ถ้าเราไม่ขยี้ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปขยี้ตอนไหนผลการเลือกตั้งออกมาแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องบอกนะว่าใครได้อันดับ1อันดับ2อันดับ3เพราะเขาห้ามทำโพลมาแล้วแต่อาจารย์คิดว่าภาพของการตั้งรัฐบาลมันจะออกมาเป็น
ครับ
แบบไหนได้บ้างมันจะมีกี่รูปแบบ
ถ้าเกิดว่าบางคนบอกโอ้โห รัฐบาลถ้าเกิดนี่คือรัฐบาลผสม
ครับ
ถ้าลงฟาดกันขนาดนี้แล้วจะผสมกันได้ไง
อาๆๆครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับ นะผมยังจำคำของอะไรนักการเมืองเก่าแก่ได้
ครับ
คุณสมัครสุนทรเวชนะ เมื่อปี18เลือกตั้งเสร็จเขาบอกว่า พรรคประชาธิปัตย์ตอนนั้นพรรคทุกพรรคนี่แล้วใครเขาจะมารวมด้วย
ครับ
ท่านบอกไม่ต้องห่วงนึกถึงนักมวย
อืม
ชกกัน5 ยกนี่ฟาดกันเต็มที่เลย
ครับ
ครบ5 ยกเขากอดกันทั้งนั้นแหละ
เออ
นะเขาดีกันได้ตรงนี้
อาจจะเหนื่อยจนต้องมากอดกันหรืออาจจะมีไมตรีให้กันก็ต้องกอดกัน
มาตรงนี้หรือว่าอย่างคุณบรรหารเนี่ยมังกรทางการเมืองก็เคยบอกโดนพรรคประชาธิปัตย์ ถล่มขูดโคตรมาเล่นแต่ตอนหลังจับมือได้ไม่จำความหลังนะท่านบอกคนเราถ้าไม่นักการเมืองถ้าไม่ลืมความหลังการเมืองก็เดินหน้าไม่ได้
อืมอืม อืมครับ
นะเพราะฉะนั้นอย่าไปแปลกใจตรงนี้ผมเคยโดนถล่มมาทีนะ
ครับ
ตอนนั้นเป็นคณบดีเป็นออกให้สัมภาษณ์นักการเมืองไม่ใช่ลูกเสือ
อะฮะๆ
ลูกเสือถือเสียชีพอย่าเสียสัตว์ใช่ไหม
ครับ
นักการเมืองไม่ใช่ลูกเสือผมโดนถล่ม
เออ
ไม่มีแต่เรื่องเป็นอย่างนั้นจริง
ทุกวันนี้อาจารย์ก็ยังย้ำคำนี้อยู่
ๆต้องย้ำคำนี้อยู่นะเราสังเกตไหมเวลาเปลี่ยนท่าทีมันก็มีเหตุผลอ้างละ108
ครับ เออ
เช่นอะไรฮะ
ให้บ้านเมืองเดินหน้ามันต้องมีคำนี้แหละ
ข้อมูลใหม่เก็บอุดมการณ์ใส่ลิ้นชักซะก่อนก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งบรรยากาศการเมืองไม่เหมือนกัน
ก่อนเลือกตั้งนี้อาจจะต่อสู้ฟาดฟันกันแต่หลังเลือก
แยกเขี้ยวใส่กัน
แต่หลังเลือกตั้งอาจจะยิ้มให้กันนะ
หลังเลือกตั้งนะฮะแต่ยิ้มไว้ก่อน
เออ
นะเผื่อพึ่งพาอาศัยกัน
โอกาสมันเปิดกว้างสำหรับทุกพรรคแหละ
ครับ
1 2 3 4ทุกวันนี้1กับ2ก็จับกันได้1กับ3ก็จับกันได้3กับ4มันล้ม1 ก็ได้
แล้วหนนี้เนี่ยการเมืองมันแบ่งเป็น3ส่วนนะ
ชัดเจน
ถ้าส่วนก็คือ3ส่วนที่อยู่ข้างหน้าแนวหน้า
อืม ครับ
นะคาดกันว่าส้มแดง
น้ำเงิน
น้ำเงิน
อืม
อยู่แถวหน้าเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้า2พรรค2ใน3ไม่จับกันนะ
มันก็ไปไม่ได้
ไปไม่ได้
ยังไงมันก็ต้องจับกันที่สุดแล้วใครจะจับกับใครเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคนที่ดูการเมืองแล้วก็เห็นว่าเขาต่อสู้ฟาดฟันกันตอนนี้แล้วจะไปคิดว่าหลังเลือกตั้ง
ครับ
เขาจะจับมือกันไม่ได้
ไม่ได้
มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น
เขาจะลืมความหลังเร็ว
ถึงเวลาเดี๋ยวมันมีข้อมูลใหม่มาไม่ถึงเวลาเดี๋ยวเขาอาจจะมีกลัวเกิด NNN มี
ไม่แน่วันนี้ขณะที่เล่นกันออกอากาศอยู่เนี่ยหลังเวทีอาจจะยกโทรศัพท์คุยกันอยู่
คุยกันก่อนละ ว่าแบบถ้ามันเป็นอย่างนี้
เพราะมันมีชิงฉวยจังหวะกันพอสมควร
การเมืองนี่มันคือธรรมชาติ
ครับ
แล้วอย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอาจารย์คือชั่วโมงนี้ท่าทีเขายังไม่ชัดนะว่าเขาจะไปทางไหนเพราะเขาก็มีเงื่อนไขในการเป็นรัฐบาลพอสมควรอยู่เหมือนกันนะฮะและนี่ก็เป็นการกลับเข้ามาของคุณอภิสิทธิ์ด้วยคิดว่าพรรคประชาธิปัตย์จะสร้างเนื้อสร้างตัวยังไงต่อไปหลังเลือกตั้ง
เขาแน่ใจแล้วครับว่าเขาจะได้สสเขตเป็นหลักเป็นกอบเป็นกำก็ที่ปากใต้ตอนนี้กลับไปเดินย้ำอยู่ที่ปากใต้แล้วทีนี้ถามว่าพรรคประชาธิปัตย์จะวางตัวอย่างไรหลังเลือกตั้งเนี่ยเท่าที่ผมฟังคุณอภิสิทธิ์ให้สัมภาษณ์นะคำว่าผู้จะเป็นผู้คุมเกมนะผมก็มองดูว่าก็คือประชาธิปัตย์อาจจะคิดโดยเฉพาะคุณอภิสิทธิ์ว่าสมัยหน้าเนี่ยอย่าไปคิดเรื่องเป็นรัฐบาลก่อน
อืม ครับ
นะถ้าได้เป็นฝ่ายค้านเนี่ยโอกาสที่จะสร้างชื่อเพื่อกลับไปสู่การเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งเนี่ยน่าจะกลายเป็นตัวหลักได้เพราะว่าประชาธิปัตย์ เคยได้รับการยอมรับในฐานะฝ่ายค้านที่
มีฝีมือ
ฝีมือตรงนี้นะนั่นประเด็นหนึ่ง ประเด็นต่อมาผมมองว่าคำว่าผู้คุมเกมเนี่ยถ้าจะร่วมกับฝ่ายรัฐบาลนะก็
มันไม่คุมแล้วมั้ง
ไม่ใช่ก็จะต่อรองขอตำแหน่งประธานสภา
อ๋ออันนี้คุมเลยคุมสภาเลย
คุมเกม
นี่คือแผนของประชาธิปัตย์ในมุมมองที่อาจารย์วิเคราะห์
เพราะว่าถ้าเผื่อ ว่าไปร่วมรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ก็คงไม่ลดตัวเองว่ามาเป็นรองนายกเรื่องต่างๆตรงเนี้ย
เป็นนายกมาแล้วอะเนาะ
เพราะตัวเคยเป็นนายกมาก่อน ก็จะมีในอดีตก็จะมีอยู่สองคนเท่านั้นนะที่ยอมจากรองจากนายกมาเป็นรองท่านเสนีปราโมทคนหนึ่งแล้วตอนหลังกลับเป็นรัฐมนตรี แล้วก็คุณบิ๊กจิ๋ว
พลเอกชวลิต เท่าที่เห็นก็มีแค่2คน
ครับครับ
คิดว่าคุณอภิสิทธิ์จะไม่ใช่คนที่3 จะมีอำนาจต่อรองไปไกลกว่านั้นนะฮะแต่อาจารย์เชื่อว่าการตั้งรัฐบาลเนี่ยจะเกิดขึ้นเร็ว
ไม่ใช่ เร็วฮะเร็ว
เลือกตั้งปุ๊บแป๊บเดียวรู้เรื่อง
ครับ
จับมือกันไม่นานนะฮะประกาศรัฐบาลใหม่เดินหน้ากันต่อได้เลยภัยคุกคามจากเขมรอาจารย์เชื่อว่ายังมีอยู่ไหมตอนนี้
กัมพูชาก็ได้ความเจ็บปวดไปไม่น้อยเหมือนกัน
ได้บทเรียนไปแล้ว
ครับ
ก็สุดท้ายแล้วเชิญชวนคนไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงหน่อย
ไม่ต้องเชิญชวนนะผมเชื่อใจว่าทุกคนยอมรับว่ามันคือหน้าที่
ครับ
ถ้าเราไม่ไปเลือกตั้งเนี่ยมันกลายเป็นพลเมืองชั้นสองทันที ใครก็มาขอให้ช่วยเซ็น เรื่องการเมืองเรียกร้องนั่นเรียกร้องนี่ฟ้องร้องนี่ ไม่มีสิทธิ์ไปหมด
เพราะตัวเองทิ้งสิทธิ์ของตัวเองยังทำได้
ครับครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ นะครับผมว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องหนักหมายความว่าเกินเลยอะไรที่จะไปเลือกตั้งอะนะภูมิใจว่าเราได้ใช้สิทธิ์ความเป็นเจ้าของประเทศเขาด้วย
ครับท่านผู้ชมครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือมุมมองของอาจารย์สุขุมนวลสกุลนะฮะในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งนะครับหลังจากนี้เนี่ยเราก็ไปดูกันว่าการเลือกตั้งจะออกมาในรูปแบบไหนผลการเลือกตั้งจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับวันที่8กุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ